ข้อความด่วนจากเขาที่มีถึงคุณในตอนนี้คืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ Justice พลังงานของคนราศีตุล Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดินนะคะ คนราศีตุล คนราศีสิงห์นะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของคุณที่ขึ้นมานะคะ พลังงานดีมากๆนะคะ ใจดีใจเย็นนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ เด็ดขาดซื่อตรงนะคะ จริงใจมีเหตุผล ไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ เจรจาเก่งโน้มน้าวใจคนเก่งไม่ชอบทะเลาะนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ประนีประนอมแล้วก็จัดการกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาได้ เป็นคนละเอียดรอบคอบนะคะ คิดช้าคิดนานนะคะ ไตร่ตรองมาอย่างละเอียดแล้วก็มองโลกในแง่ดี หรืออาจจะหมายถึงมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงในตัวเอง สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ่อยๆด้วย มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตบ่อยๆด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของ คนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณกันบ้างนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษ ควีนถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หนึ่งไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ Temperance พลังงานของคนราศีธนูนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของเขา พลังงานของเขาก็สวยไม่แพ้กันนะคะ The Emperor นะคะ เป็นคนมีเหตุผล มีความจริงใจนะคะ มีความนิ่ง มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เนาะ มีหลักการนะคะ แล้วก็ควีนถือถ้วยเป็นคนที่แม้ว่าบุคลิกภายนอกนะคะ จะดูเอาจริงเอาจังนะคะ มาดมั่น เป็นคนที่เข้มแข็งเนาะ แต่ก็เป็นคนที่อ่อนโยนข้างใน พร้อมเห็นอกเห็นใจนะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนไหวด้วยนะคะ ภายในจิตใจ คิงถือไม้ก็เป็นคนเก่งคนขยัน ทำงานเก่งมากๆนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลด้วยนะคะ มีแผนการที่อยู่ในใจเนาะ มีวิธีการจัดการกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้อย่างแยบยลมากๆนะคะ หนึ่งไม้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแล้วก็ Temperance เป็นความห่างไกล เป็นการรอคอย เป็นการเรียนรู้นะคะต่อไปเรามาดูข้อความของเขากันบ้างนะคะ ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ ขอไพ่เปิดข้อความด่วนของเขาที่มีถึงคุณให้หน่อยนะคะ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไร Strength นะคะ คุณคือเจ้าของหัวใจของเขานะคะ คนที่กุมหัวใจของเขาเอาไว้สองถ้วยนะคะ คุณคือคนที่เขารัก คือคู่ชีวิตของเขา ห้าไม้นะคะ หากว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน Justice เขาอยากปรับความเข้าใจนะคะ เขาอยากพูดคุยเนาะ เอาเหตุผลมาพูดคุยกัน ไม่อยากทะเลาะกันแล้วนะคะ สามถ้วยนะคะ อยากคืนดีกันแล้ว อยากยิ้มให้กันแล้ว อยากมีช่วงเวลาดีๆให้กันแล้ว ไม่อยากปั้นปึ่งใส่กันแล้วนั่นเอง พลังงานของคุณกับเขาก็เป็นคนที่มีเหตุผล มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ หากว่าเป็นคู่ที่คบกันอยู่ในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณกับเขาเป็นคู่ที่คบกันแบบผู้ใหญ่นะคะ มีเหตุผล มีความจริงใจ มีความชัดเจนให้กันเนาะ อาจจะมีความห่างไกลเข้ามาด้วยนะคะ พลังงานของ Temperance เป็นความห่างไกลต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกว่าจะได้มาพบเจอกันเนาะ แต่หากว่าอยู่ไม่ไกลมากนะคะ ก็คือตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่าง มีบางสถานการณ์ของความไม่เข้าใจที่เข้ามา ตัวเขาเองกำลังพยายามที่จะปรับปรุง พยายามที่จะแก้ไขอยู่นั่นเองนะคะ ต่างคนต่างมีการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าอยากเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกที่อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งไม้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ที่ดี หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันนะคะ ปรับปรุงให้ดีขึ้นเราค่อยหยิบยื่นให้กันนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ต่อกันนั่นเอง พลังงานของ Strength นะคะ กระต่ายน้อยตัวนี้สามารถจัดการกับสิงโตที่ดุร้ายได้ ก็หมายถึงว่าหากว่าปรับใจนะคะ ปรับความสัมพันธ์กันก็คือพูดคุยกันดีๆด้วยความอ่อนโยนนะคะ ไม่ทะเลาะ ไม่เกลี้ยกล่อม ไม่ใช้อารมณ์ใส่กันนะคะ มีความรักให้กันเนาะ มีความหวังดี มีความปรารถนาดีให้กัน พูดคุยกันดีๆ เพื่อให้ความรักกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ห้าไม้นะคะ เป็นการทะเลาะ เป็นการไม่เข้าใจ คุณทั้งคู่อาจจะทะเลาะกันเองนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัว คนรอบตัวอาจจะนำปัญหามาให้คุณทั้งคู่ปวดหัวหรือว่าไม่เข้าใจกันก็ได้ Justice เป็นการปรับใจนะคะ เป็นการหาตรงกลางที่พอดีนะคะ ให้คุณทั้งคู่หันหน้ามาพูดคุยแล้วก็เข้าใจกัน ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เข้ามานะคะ ก็ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา สั่นคลอนได้นั่นเอง แล้วก็3ถ้วยนะคะ เป็นการคืนดีนะคะ การกลับมาอยู่ด้วยกัน กลับมายิ้ม กลับมาหัวเราะ กลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ข้อความด่วนจากใจเขาที่มีให้กับคุณนะคะ เขาอยากบอกกับคุณว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ หรือว่าตอนนี้จะพบเจอปัญหาอุปสรรคใดก็ตาม คุณคือคนเดียวที่เขารัก คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในใจเขา เขาจะไม่มีทางปล่อยมือจากคุณ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกับเขาได้กลับมารักกัน แล้วก็กลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ